ฮ่า หลังจากที่เรามาซนกันได้เล็กน้อยก็สไปโนซอรัสผมได้จากไป <gasps> อุ้ยรถเดี๋ยว แหมกูลืมไปว่าทีเล็กมันกว่าจะเลี้ยวได้นี่มันแบบไกลมากคุณผู้ชมครับ โอ้โหผมเสียน้องสไปโนไปอีกแล้วเพิ่งจับมาได้เอง ไหนก็ได้มาอัดแล้ว ก็พาน้องทีเล็กมาน่าจะมาเอาอานน้องนะแต่ว่าไม่เจอ หาไม่เจอนะครับไอ้นี่เห็นเลือดลดๆนี่คือ ไม่ใช่อะไรกระโดดผ่าเมื่อกี้ <laughs> อะไรของกูเนี่ยเลือดหายไป ครึ่งหลอดเลยเลือด 2,000 หายไปหมดวะ โอเค เดี๋ยวยังไงก็ค่อยไปตามจับอีกแล้วกันนะฮะน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละผมเห็นนะประมาณ 2-3 ตัวนะครับผมเอาน้องสไปโนซอรัสนะครับไปฟาร์มพวกซีเมนต์ไข่มุกนะครับไอ้ที่บอกว่าซีเมนต์นี่คือผมไปเจอรังบีเวอร์นะฟาร์มเลเวลกัน ฟาร์มแรงกัด ยังไม่ได้อัพความไวนะครับทีเล็ก เดี๋ยว บ้านผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูบ้านผมแต่ตอนนี้เราไปหายตัวขนกันนะครับเราจะไปหาขนกันนะฮะ โอ๊ย ไอ้น้องจัดการ ตัวนี้เลเวลเท่าไหร่ เอ้าไอ้นี่ตัวเล็กนี่หว่า มันมี2ตัวนะครับ ทีเล็กผมมีตัวพี่ใหญ่กับตัวเล็กตัวนั้นน่าจะเลเวลอยู่ประมาณ70นะ เพราะว่าตัวนั้นอัพมานานกว่าครับ ไม่ได้เอามา เอาละมันจะมีช่องแคบๆอยู่ตรงนั้นครับที่ผมเดินผ่านไปแล้วข้างในมันจะเป็นรังบีเวอร์อยู่ประมาณ 3-4 รังแต่ตอนนี้มันน่าจะหายไปหมดแล้วแหละผมเก็บหมดแล้ว นะฮะแต่ตอนนี้ผมอยากจะได้หมีสักตัว มัน drop ขนให้กับเรานะครับเพื่อที่จะไป craft กางเกง กันหนาวอะ ชุดกันหนาวนะครับผม ทำไมไม่เจอวะปกตินี่โหไม่อยากจะเจอแล้วมาเชียแล้วทีอย่างนี้หายไปไหนหมดหืม มันน่าจะ drop ทุกตัวนะที่มีขนอะ เฮ้ยมีโดรนด้วยคุณผู้ชมมันยังไม่หายไปเนี่ย เดินไปเตะเขา มาเจอแหล่งน้ำ น่าจะมีหมีนะ เพราะปกติแถวนี้มันมีหมีนะครับ เนี่ย แล้วพออยากจะเจออ่ะมันไม่เจอ โอ้ยมันยังอยู่ไอตัว robot ไปไหนแล้วอ่ะ ยังไงยังอยู่ครับ robot หรือว่ามันหายไปแล้ว มันน่าจะมากับ mod ไอตัว Transformer นะครับเฮ้ย ทำไมลบออกไปแล้วมันยังอยู่อะ ไวรัสปะเนี่ย มันนึกว่ากอริลลา เฮ้ยไม่มีจริงดิเดินมาไกลมากแล้วนะ เดินมาไกลโคตรๆเลยนะ ไม่มีจริงเหรอมีแต่ตัวอะไรพวกนี้ครับ ไอ้ตัวนี้มีขนปะ ไม่รู้ลองดู โอ้ยนี่ไงตัวนี้ก็ได้8นะครับ โอ้โหแต่กว่าจะเจอ <laughs> ไปอยู่ไหนกันหมด โอ้ยกูเดินมาเนี่ยครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยผมยังไม่เจอมันเลยเนี่ยฮะคุณผู้ชมบทผมอยากจะหาอะไรสักอย่างมันไม่เจอหรอก แต่พอกูไม่อยากเจอแล้วมึงมาเจอเกินไอ้พวกเวงแต่หินเดี๋ยวนี้มันเยอะมากเลยนะมันจะมีพวกหินประกอบฉากกับหินที่มันทุบได้นะ <laughs> โอ้ยแล้วมันไม่มีจริงๆหรอ จริงจัง ผมไปหากางเกงปกติใส่ดีป่ะวะเนี่ยไอ้สไปโนซอรัสที่ผมพามาเมื่อกี้น่ะก็มาหาไอ้ตัวขนนี่แหละฮะ แล้วมันหาไม่เจอเนี่ยแล้วก็ไปเจอไอ้ตัวอะไรก็ไม่รู้ตบตาย มันจะตายตัวที่2อีกวะเนี่ยทีเล็ก ผมไม่ใช่หรอกมั้ง พี่ผมไม่ปล่อยให้แกตายหรอกแต่เมื่อกี้เลือดมันน้อยนะครับไอ้ตัวนั้น เอามันที่เดิมของเราเนี่ยผมจำไอ้ตัวนี้ได้ผมเป็นคนสร้างเอง สร้างเอาไว้จับ ไอ้ตัว หาเหล็กนะครับตัวหาเหล็กชื่อว่าอะไรผมจำชื่อไม่ได้ นี่ไงเราเดินมาที่ของเราแล้วเนี่ยข้างล่างนั่นก็เป็นที่ของผมนะครับเพราะฉะนั้น เรา ต้องไป เอาไดโนเสาร์ตัวใหม่ขึ้นมาเดี๋ยวนะไอ้ตัวนี้ไปเดินช้าแล้วผมต้องไปหาไอ้ตัวสไปโนซอรัสใหม่เนี่ยโอ้โหแย่สุดๆเลย ไหนๆก็ไหนๆละ เรามาแนะนำบ้านของเรากันดีกว่าคุณผู้ชมโอเคบ้านของเรานะครับ มีอยู่ประมาณ3โอ้ยเดี๋ยวน้อง โอ้ มึงมาอยู่ตรงนี้เลยมึงอย่าเข้าไปข้างใน มาดิ อยู่ตรงนี้ก่อนนะ บ้านของเรานะครับมีอยู่ประมาณ3ชั้นนะครับชั้นที่1นะครับคือชั้นที่เอาไว้แบบว่าชั้นแรกของเรานั่นแหละครับผมประมาณนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปลงไปข้างล่างนะครับต่อไปลงน้ำแล้วก็จะวางแผ่นนะครับไปทั่วบริเวณน้ำเลยสวยนะคุณผู้ชมภาพในหัวผมสวยมากๆคุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นนะแต่ผมเห็นแล้วโอเคไม่เป็นไร ผมต้องหากางเกงใส่ซะแล้วไม่ไหวจริงๆ กางเกงผม วีเวอร์ เราน่ะ จะไป ทำอะไรวะ เอาความไวก่อน นกนี่ก็เหลือตัวสุดท้ายนะครับ ผมใช้น้องได้เปลืองมากต้องไปหาจับใหม่แล้วปะเนี่ยเลือด 6,000 โอ้ย600เอาอะไรเอาความไวก่อนเลย เราจะไปลาดตระเวนนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า เขตตรงที่มันมีเดริโนซอรัสไม่ใช่สไปโนซอรัสเนี่ยมันมีตัวไหนบ้างนะครับเอ้ยทำไม มันช้าเอาจริงมันช้ากว่าสไปโนนะไอตัวเนี้ยผมยังไม่ได้อัพนะไกลอยู่เหมือนกันนะข้อเสียของมันคือถ้าเกิดมันเหนื่อยจบเหตุครับถ้าเกิดตกกลางดงของพวกที่มีคมเขี้ยวนะครับ จบเลยผมเสียน้องไปประมาณ 3-4 รอบก็เพราะเหตุการณ์นั่นแหละผมอยากจะลองจับตัวสไปโนซอรัสที่มันเลเวลเยอะกว่านี้แต่มันไม่มีแล้วคุณผู้ชมผมหาไม่เจอผมหา เขาเรียกอะไรนะเลเวลที่เยอะที่สุดอะ19เองคุณผู้ชมที่ผมเห็นนะที่ผมเจอมา ที่เหลือก็เลเวล1เลเวล2เลเวล4อะไรเงี้ย เฮ้ย อะไรอะ มาเหรอ มา เอ้าหมดแรงอีก ผมต้องอัพเรื่อง stamina ด้วยแล้วเนี่ยไม่งั้นนี่ชิบหายเลยเวลาบินไป อันนี้ผมมาฟาร์มทิ้งเอาไว้นะครับ <coughs> นะครับผมแล้วก็กลัวมันหายนะครับก็เลย craft กล่องนะครับใส่มันเอาไว้แบบนี้เดี๋ยวเราค่อยเฮ้ยนี่ไง โอ้โหแล้วกูไปพาสไปโนไปตายโคตรลืมว่าตัวเองเก็บไว้ตรงนี้โอ้โห ผมลืมไม่ต้องโทษใครโทษผมตัวผมเองเนี่ยไม่คิดไม่เป็นไรไหนๆก็ได้มาแล้วไอตัวนี้มันให้ชิตินนะครับไอตัวเต่าเนี่ย ตอนแรกผมก็จับมานะแต่พอจับมาแล้วผมไม่รู้ว่าจะเอาน้องไปทำอะไรอ่ะก็เลยแบบไม่เอาดีกว่า part เนี้ยผมว่าจะมาสร้างบ้าน <laughs> นะครับแต่ผมจะไปหาขนมา craft กางเกงแต่เผอิญว่าผมพาสไปโนซอรัสผมไปตาย part นี้ผมว่าผมมาล่าใหม่ดีกว่าคุณผู้ชมเดี๋ยวพาจะอะไรข้างบนวะน่ะ เฮ้ยมันน่าสนใจนะเราทำไมไม่เอาบ้านมาอยู่บนเนี้ย มึงจะย้ายอีกแล้วเหรอยุมึงยังสร้างตรงนั้นไม่เสร็จเลยนะเฮ้ยแต่ตรงนี้มันสวยคุณผู้ชมเอาไงดีสองจิตสองใจเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยพลังงานจะหมด โอ๊ยเดี๋ยวข้างบนมีอะไรไม่รู้อะ คืออะไรก็ไม่รู้ทำลายไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย แน่เลยเนี่ย สกริง
Giganotosaurus furiosa is an enormous predator.
โอ้ โห
Getting cornered or run down by a Giganotosaurus can mean certain death for nearly any creature.
กีก้าคุณผู้ชม กีก้า โน ซอ รัส โนโทซอรัสอะไรสักอย่างใช่ไหม
Fighting a Giganotosaurus directly is never a good idea,
เออใช่ กีก้าโนซอรัส
as its rage rapidly or outsmarted when attacked head-on.
ลิ้นพันเฮ้ย อะไรวะน่ะ
Taming Giganotosaurus is a dangerous prospect.
เฮ้ยใช่เห รอใช่ปะ
Its rage reaction, even when tamed, can sometimes cause it to briefly turn on members of its own tribe.
เฮ้ย
Indeed, it may even throw off its rider
เออมันตัวอะไรวะน่ะ
if it has been sufficiently angered, means that some factions endeavor to tame it as a fear-inducing capital beast of war,
อ๋อ เฮ้ย มันตัวอะไร อ่ะ อ๋อ ผมลืม
even at great risk.
ผมได้ไปเขาเรียกอะไรไปลง mod นะครับมันจะมีตัวไอ้กิ mod กีก้านะครับ ไม่รู้เหมือนกันน่าจะใช่นะครับแล้วก็ mod โลกของปีศาจผมลงมา2 mod นี้ไอ้ตัวนี้ก็น่าจะหยุดเป็นน่าจะเป็นไดโนเสาร์ mod นั่นแหละนะครับมันเรียกว่าไดโนเสาร์ได้ไหมมันตัวอะไรก็ไม่รู้เหมือนเอเลี่ยนเลย นั่นๆอีกตัวอีกตัวอีกตัว เฮ้ย กูจะไปโดนงาบใช่ไหม อุ้ยตายแล้วมันคือตัวอะไรวะเนี่ยมันคือตัวอะไร อันนี้อะไรอ่ะมันเป็นเหมือนนกคุณผู้ชมแต่มันไม่ใช่นกอ่ะ ดูดิมันทำร้ายผมเปล่าวะ อ๋อไม่ทำร้ายด้วย เป็นมิตรเหรอ เฮ้ยไม่ทำร้ายเราครับ โอ๊ย ไม่ อ๋อมดกูตกใจหมดกูนึกว่าไอ้ตัวที่จะตีกู <laughs> เฮ้ยเป็นตัวอะไรคุณผู้ชมอยากได้จังเลยเลเวล2 นอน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 ไอตัวนี้มันเดินมาไอ้น้อง มาดิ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 มันเดินมาเดินมามันเดินมา เฮ้ยผมก็เคยผ่านมาคุณผู้ชม แต่ไม่อยากรู้มีตัวอะไรแบบนี้อยู่ตรงนี้ด้วย อยากได้จังเลยอ่ะคือตัวอะไรวะเอามาแล้วแม่งน่าสนใจกว่าสไปโนแล้วแต่มันจะมืดแล้วคุณผู้ชมทำไงดีหาที่พักเอาเป็นว่าคืนนี้เราจะพักอยู่ข้างบนนี้นะฮะมาเฮ้ยมึงหล่นไปมึงขึ้นมาไม่ได้เลยนะเว้ยยูมึงต้องระวังดีๆนะ ครับมันก็ไปนะครับใส่ไม้มีเนื้อไหมอ่ะเฮ้ยเรามีอันนี้อยู่ไม่เป็นไร เราแค่กรอกลงไปเพื่อความอบอุ่นเท่านั้นเอาละครับตอนนี้เราก็รออยู่ตรงนี้จนกว่ามันจะเช้านะฮะแล้วโอ้ยหิวนะไม่เป็นไรข้างล่างมีแต่น้ำ ไปน้องลงไปกินน้ำก่อนแป๊บหนึ่ง เฮ้ยขึ้นไปได้ขึ้นไปได้น้องอุ้ย ไป let's go ก็นะครับก็เคยเล่นนะครับแต่ผมไม่ได้เล่นแบบจริงจังนะครับพอลองกลับมาเล่นจริงจังดูมันก็ <laughs> สเปะสปะนะทำอะไรก็ไม่ถูกก็พยายามศึกษาดูไปเรื่อยๆฮะเอาละครับตอนนี้ผมก็ยังไม่มีกางเกงใส่ เราต้องไปหากางเกงเพิ่ม นะฮะบริเวณนี้เฮ้ยมึงเดินดีๆนะยูนะมึงเดินไม่ดีมึงหล่นลงไปตายเลยนะเฮ้ยเอาละครับตอนนี้พยายามหามองหานะว่า เฮ้ยอุ้ย raptor ติดตายแล้ว แต่เราไม่ต้องกลัว เรามีมีดแต่มันมืดอะเรามองไม่เห็นมันอะประเด็นอะ เดี๋ยวมันอยู่สูงอยู่นะ raptor มันขึ้นมาได้ไงอะ แต่เหมือนมันจะไม่เจอผมครับ โอเคไม่เป็นไรถ้างั้นไหนวะหุบเขาที่ผมบอกนี่ไง ใช่ไหมลูกไหนวะ อ๋อน่าจะเป็นตรงนี้แหละเดี๋ยวผมจะพาไปดูคุณผู้ชม มันจะเป็น ภูเขาลูกหนึ่งเฮ้ยแต่มันมีมังกรนะผมเคยไปคุณผู้ชมมันไปเจอมังกร กีก้ามันน่าจะอยู่หุบเขานี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะ มันตัวใหญ่มาก ทำให้หน้าผมจะหมดผมต้องหาที่พักแล้ว พักก่อนแป๊บนึง อันนี้ผมเสี่ยงเลยนะครับนี่คือนก ตัวสุดท้ายของผมแล้วนะถ้าตายนี่ก็คือซวยเลยนะผมน่าจะเคยเจอมันบริเวณแถวนี้นะเฮ้ยหรือว่าลูกนั้นวะเอาชิบหายจำผิดเขาแล้วเนี่ยแน่เลยเนี่ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวขอสำรวจกันเผื่อมันเจอผมบินมาประมาณนี้แหละคุณผู้ชมแล้วมันจะมีมังกรอะบินเข้ามาโฉบผมเฮ้ยใช่ไหมน่ะเฮ้ยข้างล่างนั่นคือตัวอะไร เฮ้ยตัวอะไรวะน่ะมันปีกใหญ่มากคุณผู้ชม ตัวอะไรวะเหมือนมันจะติดบั๊กอยู่เลยประเด็นขอใช้ ไอ้ตัวนี้ เนี่ยมันคือตัวอะไรอะ มันคือบาซี โอ้หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เฮ้ยเดี๋ยว ไม่เดี๋ยวกดผิดโอ้ ฮือแล้วกูไปตายบนภูเขาฮือผมเห็นกีก้าแล้วคุณผู้ชมมันยืนบริเวณนี้ลิ้นกูพันอีกแล้ว โอ้ยกูทำบ้าทำบอแล้วกูเนี้ยแล้วนกผมอยู่ตรงนู้นอะทำไงเนี่ย เดี๋ยว มีเวลาเดี๋ยวจะพาไปเอาน้องคืนนะครับถ้าน้องยังไม่ตายนะกูทำอะไรของกูวะ เนี่ย โอ้โหแล้วขนอยู่ตรงนู้นหมดเลย บ้าจริงแต่ผมทิ้งนี่กัน ไม่ต้องการนะครับเซ็งจริงๆเลยอะ แล้วกดผิดเนอะกดไม่ทันแล้วล่มก็ไม่เอาไปล่มชูชีพอะบ้าบงจริงเลยอะ กูจะดับไฟทำไมล่ะ เหล็กกำลังจะเผาไหม้นะครับโอเคปล่อยให้เหล็กเผาไป โอ้แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง <coughs> ผมทำเครื่องไอ้นั้นด้วยนะมันชื่อเครื่องว่าอะไรวะเป็นนะ ฟาใช่ไหม ฟาเนี่ย โอ้สามารถคราฟได้อีกเครื่องนึงแต่ว่าผมทำไปแล้วนะครับผม อัปเกรดมาจากไอตัวโต๊ะสมิธอีกรอบหนึ่งแต่ว่ามันผมใช้ไม่เป็นนะครับก็เลยไปดูว่ามันใช้อะไรสรุปคือมันใช้น้ำมันนะครับมันมีเขาบอกว่าให้เอาน้ำมันนะครับกับหนังสัตว์คบไฟก็ไม่มีนี่ลำบากเลยเนี่ยทีเล็กโอ้ยโชคดีที่ทีเล็กมีเพียบเลย นะครับเอามาเลย น้ำมันผมไปเอามาจากริมทะเลนะครับริมทะเลริมชายหาดนะผมเอาน้องบินไปก็ไกลอยู่เหมือนกัน <coughs> ทำไมเสียงผมหลงบ่อยๆอ่ะวันนี้มันเป็นอะไรนะ อ่ะนะ ข้างนั้นมีน้ำมันอยู่ เรามาดูกันว่าเราน่ะจะได้กี่อันเหมือนจะได้ครั้งละ5นะคิดว่านะที่ผมเคยเจอนะครับเอาหนังสัตว์ใส่เข้าไปนะครับ200เลย แล้วก็ น้ำมันน่าจะอยู่ใน ตัวนี้ สเปซอุ้ยน้ำมัน100อุ้ย ใส่เข้าไปเรามารอดูว่ามันจะได้ไหมไอ้น้ำมันอ่ะแล้วมันต้องทำอะไรต่อไหมไม่มีไอ้นี่เหรอไม่รู้ลองดูว่ามันจะได้หรือเปล่า <laughs> เขาบอกว่าเอาน้ำมันกับหนังสัตว์อ่ะเรามารอลุ้นกันว่ามันจะได้ไม่ได้ครับเดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้กัน คบไฟนะครับเราต้องการ ไม้แล้วก็ ต้องการโอ้ยมืดอ่ะมันมองอะไรไม่เห็นเลยนะ เฮ้ย กระโดดผิดอีกแล้วกู ลองเก็บหินแถวนี้ครับโอ้โหแถวนี้หินโล่งเลยผมทุบไปหมดเลยอันเดิมเลยไหนวะ นี่ได้แล้ว อ่ะ ทีนี้ก็เราก็จะสว่างโอเค ดูน้ำมันไปดูน้ำมันเข้ามาดูสิอุ้ยนี่ไงโอ้40เลยเหรอเฮ้ยเอาออกกันก่อนเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเราก็ไปหาใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร ต้มๆไปเลยอ่ะแถมไปด้วยน้ำมันครับเรามาดูกันว่ามันจะใช้ได้ไหมเขาบอกว่าเราต้องเติมน้ำมันนะไปเครื่องนี้ นี่ครับผมเครื่องคราฟตัวใหม่ของผม ผมใส่น้ำมันไปแล้วแต่มันเป็นน้ำมันดิบอะ โอเคเราใส่นี่ไปนะนี่ไง โอ้ my god เราทำอะไรได้บ้าง สายไฟ นี่ไง สิ่งที่ผมต้องการคือเครื่องปั่นไฟ craft เลย แล้วเครื่องปั่นไฟมันต้องการอะไรบ้าง มันต้องการนี่ไงครับ สายไฟ วันนี้ตัวต่อได้ไหม ไม่น่ามีนะ อันนี้1ตัว แล้วก็แนวตั้งนะครับ แนวนอน1ตัว เราจะเอาวางไว้กับพื้นนะครับ เพราะว่าเพื่อความสวยงามนะแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับผม ไอตัวจ่ายไฟนะฮะ เอาละเราเริ่มปฏิปต่ออะไรได้แล้วครับผม เหล็กผมมี200กว่าเลย เยอะมากคุณผู้ชม แล้วก็ไอตัวเนี้ยเป็นล่ามาจากไอตัวไดโนเสาร์ที่มันเป็นเหล็กนะครับ มี skin เป็นเหล็กอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน ประมาณนั้น อ๋อ อันนี้คือโต๊ะเคมีนะครับ อันเนี้ยคืออันต่อไปที่ผมจะทำ ต้องการ200เลยเหรอ ซีเมนต์อีก200กว่า เฮ้ย แต่เรามีอยู่นะ อยู่ในโต๊ะสมิธ ผมย้าย เฮ้ย โอ้โห ย้ายเข้ามาในนี้เลยเหรอ <coughs> โอเค เดี๋ยวเราจะรอให้ craft ไปนี้เสร็จก่อนนะครับ ใส่เข้าไป โอเค เราได้เป็นตัวไอ้นี่มาครับ เครื่องปั่นไฟนะครับ วางเลยแล้วกัน อาจจะทะลุ เอาไม่ทะลุด้วย โอ้โห มันจะเซียนอะไรขนาดนั้นเหรอยูเอ้ย เอาละครับ ตอนนี้เราจะเปิดได้เลยไหม หรือว่ามันต้องใช้น้ำมัน เอาน้ำมันใส่แบบนี้เหรอ ไม่ใช่ หรือว่าเราต้องเอาน้ำมันจากตรงนี้มาถ่ายโอน เอามาสัก10แล้วกัน10 โอเค ใช่ไหม โอ้ ต้องใช้น้ำมัน โอ้ my god ผมต้องไปขับน้ำมันอีกใช่ไหมเนี่ย นี่ไง เครื่องปั่นไฟ เอ้ย แต่ไอตัวนี้มันไม่ได้ใช้เครื่องปั่นไฟเนี่ย มันใช้เป็นน้ำมันเฉยๆนะครับ มาดู กันว่าผมทำอะไรได้อีกบ้าง อันเนี้ยคือมันต้องต่อไฟเพื่อความสว่าง แต่ผมไม่รู้ผมต้องต่ออะไรแบบไหนบ้างนะเนี่ย มันต้องมีหลอดไฟก่อนอันดับแรก ผม engram ยัง มาดู มันต้องการ เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย เป็นอะไรกัน เฮ้ย เป็นอะไรกัน โอ้ ขาดพวกไอ้คริสตัลกับเหล็ก เฮ้ย บ้าจริง โอ้ ผมเอาเหล็กมาไว้ในตัวไอ้บ้า เอาไฟตรงนี้ ผมจะเอาไฟตัวเนี้ยไว้ข้างบน1อันนะ เดี๋ยวผมไปเอาคริสตัลก่อนแป๊บนึง คริสตัล คริสตัล คริสตัลน่าอยู่ที่นี่นะ คริสตัล30 กว่า ไข่มุกใส่เข้าไป ครบแล้ว นี่ไง บ้า เฮ้ย มันมีตัวนี้ด้วยนะ คล้ายๆกับเป็นพวกกังหันลมอ่ะ เฮ้ย ถ้าเกิดเรามีตัวนี้เราไม่ต้องใช้น้ำมันแล้วปะใช่ไหม เพราะปกติอ่ะ ผมยังไม่ engram เลย ไม่มี อะไรวะ แล้วผมหาชื่อไม่เจอ จำชื่อผิดอย่างเงี้ยโอเค ไม่เป็นไร เรามาดูว่าเราทำอะไรได้บ้าง อันนี้เป็นตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นก็ craft ได้แล้วเหรอ ผมรู้แล้ว ผมจะต่อสายไฟกับอะไร ตู้เย็นไงคุณ แล้วผมไม่เอาออกมา ผมจะเอาวางยังไง เฮ้ย ตัวนี้สร้างได้แล้วเหรอ อ๋อ พอดีเลย ผมจะสร้างตัวนี้ด้วย เอาไว้ craft ปืน ผมจะเอาตู้เย็นวางไว้บริเวณไหนดี อ่ะ ตรงนี้เลยแล้วกัน ชวิง แล้วเราค่อยต่อสายไฟมานะครับ สายไฟก็น่าจะต้องใช้เยอะอยู่นะ เรามี3หัวไหม หัว3ทางนี่ไง พอดีเลย แล้วเราก็ คราฟมาเพิ่ม โอ้ยเดี๋ยวกดผิด อะไรอ่ะ มันคืออะไรเนี่ย อ๋อ ต่อไปแบบนี้เลย เอ้า ไหนเออ โอ้โห 12 อัน คราฟมาทำไมเยอะแยะ เออ ไม่เป็นไร ช่างมัน หรือว่าเราไม่ต้องจำเป็นต้อง ไอ้นี่ เราวางไอ้ตัวนี้ได้เลย เนี่ย อ๋อ นี่ไง อุ้ย แต่มันไม่สวยอ่ะ เข้าใจปะ มันไม่ได้ มันจะไปวางแบบนั้นได้ยังไง มันไม่สวย มันไม่สวยเลย ทำลายทิ้งได้ไหม คือ ตอนนี้ผมมองไม่เห็น ไม่ใช่อะไรหรอก ผมหันมาฝั่งนี้ได้ปะ ไม่ได้ มันต้องเป็นฝั่งนี้ด้วยอ่ะ วางก็วาง บ้าจริง เอ้า ไอเทมของผมก็คือ เนี่ย โอ้โห จะหมดแล้ว อันไหนบ้างที่มันต้องการความเย็นอะ <laughs> เหลือสุดท้าย เอามาตั้งเยอะ เอามาใส่ไม่ได้เหรอ มันต้องทำยังไงอะ ใส่ไม่ได้ อ๋อ มันต้องเปิดเครื่องก่อน โอ้โห มึงไม่เปิดเครื่องแล้วมึงจะใส่ยังไง อ้าว ก็ไม่ได้อยู่ดี สรุปคือ กูทำไปหรือ กูทำไปหรืออะไร นี่ไง ก็คือแล้วไง ตู้เย็น ตอนนี้มีหนังสัตว์ มี นี่ไง ตั้งเยอะ เราไปตามหาเชียวเอาของไว้ตรงนี้ก่อน อันไหนที่ยังไม่ได้ใช้นะครับ อันไหนที่ยังไม่จำเป็น เอาไว้ตรงนี้ก่อน แล้วเราก็เอาโคมไฟตัวนี้มาตั้งนะครับ มันจะได้สว่างสว่างหน่อย บันไดละกันจะได้ขึ้นแบบเผื่อได้เดินขึ้นไปนะฮะ ว้า เออ สว่าง มา เราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยกับการนะฮะผมคราฟ ไอ้ตัวเนี้ย แต่ก็สายไฟมัน ระโยงระยางไปนิดนึง ถ้าเป็นความจริงนะผมเดินสะดุดล้มหัวฟาดพื้นเลย <laughs> อะไรของผมวะเนี่ย เออช่างมันไม่เป็นไร เอานี่ไปสักอันนะ เดี๋ยวผมลืม อ๋อ เสื้อ ลืมไปเลย เราจะมา ไม่พอนะครับ ไปหาตั้งไกลสุดท้ายอยู่แค่บ้านตัวเอง บ้าบอจริงเลยเชียร์ เอ้า ต้องการใยพืชอะไรไง อ้าว โอ้ แล้วมันต้องไปคราฟที่โต๊ะสมิธด้วย เอ้า แล้วไอ้ตัวนี้มันไม่ดีเท่าโต๊ะสมิธเหรอ ฮะ โต๊ะสมิธมันยัง มันจะเป็นต้องใช้เหรอ มันเป็นเครื่องนี้แล้วอะ ทำให้มันยุ่งยากไปเนี่ย มัน โป๊เปลือยมานานละ เอาขาดหนังสัตว์ ขาดใจพืชขาดหนังสัตว์อะไรวะเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ โอเค ไม่ได้นะครับขาดไอ้ตัวเนี่ยเหมือนเดิมแต่ก็ไม่เป็นไร เอากางเกงมาก่อน สวย ทิ้งไว้เผื่อต้องการ เอาแผ่นเนี้ย ได้มา31แต่ว่าเรายังต้องการ อยู่ประมาณ50เลยนะครับ สร้างเสร็จผมอยากจะไปล่านกนะครับแต่ว่ามันจะกินเวลาเยอะไหมอ่ะ น้ำมันนะครับได้40โอ้เยอะอยู่ เดี๋ยวรอให้มัน ทำไปเรื่อยๆไม่มีเสียเนาะโอเค เรามีไอ้นี่แล้วเราขาดแค่ปืนนะครับแต่ปืนอยู่นู่นน่ะอยู่กับผมไอ้ตัวนั้นน่ะ ซึ่งถ้าผมจะไปอ่ะ ผมก็ต้องไปล่านก เฮ้ยอะไรวะข้างหน้าน่ะมีตัวอะไรกำลังตีกันอยู่ครับเฮ้ยอ๋อ ไอตัวนั้นไงไอที่ผมบอกว่าตัวมันเป็นตัวประหลาดนะตัวสัตว์ประหลาด ผมจับมันได้ไหมคุณผู้ชมผมอยากลองดูว่ะ โอเค เราจะทำยังไงได้บ้าง ผมไม่รู้ว่ามันโหดขนาดไหนนะครับ เรามาลองเสี่ยงกันดูโอ้โหแต่มันงับแบบเหมือนจะงับไม่โดนนะเหมือนมันหลอนยายังไง <laughs> อะไรวะเนี่ยมีลิงด้วยคุณผู้ชมแต่จับยากมากผมไม่เอาละ เฮ้ยเหมือนไม่สนใจผมนะ มันสนใจอะไรสักอย่างเหมือน มันกัดไปเรื่อยอะคุณผู้ชมดูดิ เอองั้นเราก็ยิงฟรีดิอย่างนั้นนะมันคือตัวอะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวมันหนีอยู่เหรอจริงจังวะ เฮ้ยเราจะได้ตัวนี้เหรอจริงจังปะเนี่ย เฮ้ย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 เดี๋ยว มันกินอะไรอ่ะ เฮ้ย ไม่นะไม่นะ เอ้ามัน โดนไฟเผา มันพ่นไฟได้ด้วยเหรอไอตัวเนี้ยนะ เฮ้ยสารพัดอย่าง เอาไม่โดนอีก มึงอย่าลงไปในน้ำ มึงจมน้ำตายทำไงอะ เฮ้ยอะไรพวกมึงเนี่ย มึงอย่าเพิ่งมายุ่งกู ไอ้พวกเวง ไปไกลๆ ไปไกลๆไปไกลๆ เฮ้ยไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว โอ้ยไม่โดนมันจะหนีไปแล้ว ไม่นะ เปลี่ยนจากตัวอื่นไปจับไอ้ตัวนี้แหละมันคือตัวอะไรก็ไม่รู้ มันจะสลบไปเนี่ย แล้วทำไมมึงชอบลงไปในน้ำจังวะ เหมือนมันหล่อนยายังไงก็ไม่รู้ <laughs> ไม่ได้อะไรนะแต่มันจริงๆก็ดูมันดิ มันจะเดินก็ไม่เดิน เฮ้ยมันสลบ แล้วมึงสลบในน้ำ ไอ้น้อง เอ้า หาย เฮ้ยอย่าบอกว่ามึงตายนะ โอ้โหแล้วมึงก็เดินลงไปในน้ำทำไมก็ไม่รู้ แล้วมันพ่นไฟได้ด้วยนะไอ้ตัวเนี้ยเมื่อกี้ผมไม่เห็นนะแต่ว่าไอ้ตัวสเตโกมันโดนไฟอะ อ่ะโอเคครับเอาเป็นว่าผม ทำอะไรไม่ได้ครับนอกจากเรา ต้องไปจับนกนะครับแต่เพิ่นว่าเราหานกไม่เจอนะครับก็ต้องขออนุญาตนะครับไปเอาน้องลงมาโอเคไว้เจอกันหน่อยในคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอกันครับ